สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเปี๊ยะไส้ถั่วกันนะคะ มือใหม่สร้างอาชีพได้นะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
Been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up, it's
สำหรับถั่วเหลืองนะคะ เราจะต้องล้างให้สะอาดนะคะ สามถึงสี่ รอบเลยนะคะ แช่น้ำนะคะ ห้าถึงหก ชั่วโมง หรือค้างคืนได้เลยยิ่งดีนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะเอามาต้มหรือนึ่งก็ได้นะคะ
Go and follow your heart.
ถั่วเหลืองที่สุกใช้ได้แล้วนะคะ จะมีลักษณะนิ่มและบี้ง่ายนะคะ
Something's telling me this time, baby, baby, now I know.
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำส่วนผสมทุกอย่างเลยนะคะ ใส่รวมกันเลยนะคะ
Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Mm. It's you and me on this beautiful day. And I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts kinda lie. And it feels so right. It's like your love has got
เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำไปปั่นกันค่ะ สำหรับบ้านใครนะคะ ที่มีเครื่องปั่นใหญ่นะคะ ก็อาจจะใส่ได้เยอะหน่อยนะคะ แต่สำหรับที่บ้านนะคะ จะเป็นเครื่องปั่นเล็กนะคะ เราจะทยอยใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆปั่นไปอย่างนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ
There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, boy. The one who show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who show me if we're together.
จากนั้นนะคะ เราก็เทใส่กระทะนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟที่อ่อนและเบามากๆนะคะ เพราะว่าถั่วอาจจะไหม้ได้นะคะ กวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถั่วมันแห้งลงนะคะ ตอนนี้นะคะก็แห้งลงแล้วนะคะ แต่ยังใช้ไม่ได้นะคะ วิธีเช็คนะคะ ว่าถั่วของเรานะคะ กวนแล้วใช้ได้หรือยังนะคะ โดยการกวนไปเรื่อยๆแล้วถั่วนะคะ ไม่ติดไม้พายนะคะ หรือเอามาจับด้วยนิ้วมืออย่างนี้นะคะ เนี่ยคืออย่างนี้แล้วไม่ติดนิ้วนะคะ นี่คือใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทำแป้งชั้นนอกกันค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
All day, oh yeah, all day.
จากนั้นนะคะเราจะนำแป้งนะคะทั้งสองแบบเลยนะคะมาร่อนรวมกันเลยนะคะ
If it rains, all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
จากนั้นนะคะเราก็จะทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็นำส่วนผสมต่างๆนะคะใส่ลงมาเลยนะคะแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ
Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go.
เพื่อนๆนะคะอาจจะสงสัยนะคะว่าผสมอีกนานไหมกว่าจะแป้งจะเข้ากันใช่ไหมคะก็ผสมจนกว่าแป้งนะคะจะไม่ติดภาชนะนะคะก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ
All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
จากนั้นนะคะเราก็จะนวดเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะคะเพื่อเพิ่มความนิ่มให้กับแป้งนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะนำพลาสติกแรปปิดแบบนี้นะคะกันไม่ให้ลมเข้านะคะแป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ
Your heart doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to
ทำแป้งชั้นในกันต่อเลยค่ะร่อนแป้งนะคะ
Baby, baby, gotta go. There is so much
แล้วก็ทำตรงกลางแป้งให้เป็นหลุมแบบนี้เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะผสมจนเข้ากันดีนะคะ
Boy, the one to show me now and forever. No, you never be alone
สำหรับแป้งชั้นในนะคะแค่ผสมให้เข้ากันก็พอนะคะไม่จำเป็นต้องนวดนะคะ
The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
จากนั้นนะคะเราก็นำพลาสติกแรปมาปิดเหมือนเดิมค่ะ
You're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart.
ถั่วเหลืองเย็นแล้วนะคะเราก็มาปั้นถั่วเหลืองกันต่อเลยค่ะ
The way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me
สำหรับถั่วเหลืองนะคะเราก็จะปั้นก้อนละประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรัมนะคะ
Oh yeah, all day. I can let you know that you're my The one who showed me if we're together. It don't matter if
มาเตรียมแป้งชั้นนอกกันต่อเลยค่ะสำหรับแป้งชั้นนอกนะคะก็จะใช้ก้อนละสามสิบแปดกรัมนะคะ
The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
จากนั้นนะคะเราก็เตรียมแป้งชั้นในต่อเลยค่ะสำหรับแป้งชั้นในนะคะ
Do you wanna know?
ก็จะใช้ก้อนละสิบสี่กรัมนะคะ
Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right.
จากนั้นนะคะเราก็นำแป้งชั้นนอกนะคะมาห่อแป้งชั้นในนะคะ นี่นะคะทำแบนๆนะคะแป้งชั้นนอกแบนๆนะคะแล้วก็เอาแป้งชั้นในใส่ลงไปแล้วเราก็หมุนหมุนหมุนครึ่งๆแบบนี้นะคะ
Now I know.
ให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ
Go. There is so much love to give.
ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะจนหมดเลยค่ะ
You came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again.
จากนั้นนะคะเราก็นำแป้งที่เราห่อไว้นะคะชั้นนอกชั้นในที่เราห่อไว้นะคะนำมารีดนะคะอย่างนี้นะคะรีดรีดให้รีดแป้งให้เป็นยาวๆนะคะล่างบนนะคะค่อยๆทำแบบนี้นะคะอย่ากดลงไปแรงนะคะเพราะว่าถ้าเวลาเรากดลงไปแรงเนี่ยแป้งมันขาดนะคะนี่นะคะรีดให้ยาวที่สุดนะคะทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ
Love has gotten to me. Go and follow your heart.
แป้งนะคะยิ่งรีดให้บางเท่าไหร่นะคะก็จะมีชั้นมากขึ้นนะคะชั้นแป้งก็จะมากขึ้นนะคะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะรีดบางแต่อย่าให้ขาดนะคะ
Gotta go. There is so much love to give.
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นี่นะคะเราก็จะม้วนจากบนลงล่างแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะรีดอีกครั้งหนึ่งนะคะรีดแป้งอีกครั้งหนึ่งอีกแนวหนึ่งนะคะ
Alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms.
เหมือนเดิมเลยนะคะจากบนลงล่างแบบนี้เลยนะคะ
Matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry if tomorrow, for now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart.
'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one who showed me now.
จากนั้นนะคะเราก็ม้วนจากบนลงล่างเหมือนเดิมนะคะ
All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy.
พอม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดูว่าเราจะแบ่ง แป้งได้เท่าไหร่นะคะ ได้กี่ส่วนนะคะ ถ้าทำทานเองนะคะ ทำทานกันเองในบ้านนะคะ ก็แบ่งสักสองหรือสามก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราทำขายนะคะ ก็
Do you wanna know?
แบ่งสักสี่ชิ้นเลยนะคะ
Well, I've been thinking about you, and I think you have to listen, because
หลังจากที่แบ่งแป้งได้สี่ส่วนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้สันมือนะคะ บี้บี้นะคะ ให้แป้งมันแบนลงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับด้วยนะคะ ที่จะทำให้เวลาเรารีดแล้วแป้งมันไม่แตกนะคะ โดยการใช้พลาสติกนะคะ วางอย่างนี้นะคะ แล้วเวลารีดนะคะ เราก็จะรีด จากตรงกลางนะคะ ออกนะคะ จากตรงกลางแล้วก็รีดออก จากตรงกลางแล้วก็รีดออกแบบนี้นะคะ
Gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again.
จากนั้นนะคะเราจะใช้ปลายมีดนะคะ แซะแป้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต้องเบามือนิดนึงนะคะ แล้วเราก็นำแป้งนะคะ ไปคลุม ไส้ถั่วเหลืองของเรานะคะ นี่นะคะ เราจะค่อยๆปิด ตัวไส้นะคะ แต่ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าแป้งมันบางมากนะคะ แล้วไส้มันก้อนใหญ่นะคะ ก็มีโอกาสที่แป้งจะแตกนะคะ
And it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby.
ที่จริงนะคะ คนพาทำนะคะ ก็เป็นมือใหม่ทางด้านเบเกอรี่เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะขนมเปี๊ยะนะคะ ซึ่งเป็นมือใหม่มากนะคะ ถ้ายังปั้นหรือว่าทำออกมาไม่สวยยังไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
The one who showed me now and forever. No, you never
มือใหม่แต่ถ้าเราพัฒนานะคะ เราอาจจะเป็นมืออาชีพได้นะคะ
in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day.
As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow for now. You're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart.
หลังจากเราปั้นขนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่นะคะมาทาหน้าขนมกันนะคะ ทาอย่างไรนะคะ ให้หน้าขนมสวยนะคะ ก็จะต้องทาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ครั้งนะคะ ทาวนๆไป เรียงไปจนครบสามรอบนะคะ ส่วนไข่ที่นำมาทานะคะ ก็มีเคล็ดลับนะคะ เราจะต้องใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็สี สีเหลืองไข่นะคะ แล้วก็น้ำอีกเล็กน้อยนะคะ ผสมจนเข้ากันแล้วนำมาทาที่หน้าขนมอย่างนี้นะคะ นำไปอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมเปี๊ยะไส้ถั่วกวนนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ก็สามารถทำขนมเปี๊ยะได้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราจะไปอบควันเทียนกันหนึ่งคืนค่ะ เคล็ดลับนะคะ อยากให้ขนมหอมมากขึ้นนะคะ เราจะอบควันเทียนก่อนแพ็คขนมนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบและชื่นชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
And it feels so right. It's like luck is rain.